ยังไงวะ อุ้ย ใครวะเฮ้ยท่านเหรอ เฮ้ยท่าน ท่านครับท่าน ท่านครับ ท่านครับท่าน เฮ้ยทุกคนแบบนี้ไม่ดีละ ทุกคนตอนนี้นะ คือผม แล้วท่านโดนอะไรมาครับท่าน
โดนเจ้าครุฑเล่นงาน
เจ้าคุด เจ้าคุดไหนวะ เจ้าคุดอ๋อพญาครุฑใช่ไหมท่าน
ใช่
อ๋อ
ก็ข้าเป็นศัตรูกับมัน
อ๋อ เฮ้ยทุกคน แปลกๆละ โอเคครับท่าน ตอนนี้ท่าน ไม่เจ็บมากใช่ไหมท่านและท่านจะกลับเมืองท่านไหวไหมท่าน
ไหวสิ
โอเคครับท่าน
แต่ว่าข้าไปก่อนนะ
เฮ้ย ทุกคน ท่านไปไหนวะ ก็สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆป้านาทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่วัดพาหลอนนะครับ ก็วันนี้นะครับผมทุกคนก็จะกลับมาหา ท่านอะไรนะน้องชายของแม่นางนะครับผมพี่ๆคือตอนเนี้ย ผมไปดูทางน้ำตอนที่ไปตรงนั้นไม่เจอนะครับผมไม่รู้ว่าจะอยู่ตรงต้นไม้ใหญ่หรือเปล่าผมยังไม่แน่ใจนะว่าจะอยู่ตรงนั้นหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าผมไปดูไม่มีแล้วแล้วก็ เอ้ยผมไปดูไม่มีนะทางน้ำอะเหลือแต่ตรงต้นไม้ใหญ่นะเดี๋ยวผม ข้ามน้ำไปแล้วตอนนี้ทุกคนผมอยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะลองไปดูนะครับผมว่าจะเจอ น้องชายแม่นางหรือเปล่านะครับผมทุกคนยังไงฝากพี่ๆคลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะก็ในการเดินทางเนี่ยค่อนข้างไปไกลอยู่นะทุกคนก็ฝากพี่ๆ ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่า กดข้ามโฆษณาผมด้วยนะครับผมเพื่อในการสร้างรายได้นะครับผมก็ฝากพี่ๆเป็น กำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันเอาอย่างนี้ถ้าไม่เสียเวลาเดี๋ยวไปกันดีกว่าทุกคนไป ก็นะครับผมเดี๋ยวเราจะเดินทางไปต่อนะก่อนเดินทางไปต่อเนี่ยทุกคนผมเจอกับ นะ หลุมอะไรไม่รู้นะใครมาขุด นะครับผมทุกคน ใครมาขุดก็ไม่รู้นะดูดิ โอ้หลุมมันเริ่ม ไม่รู้ว่าใครขุดนะทุกคน นั้นไม่เห็นนะคือรังอะไรหรือหลุมอะไรสักอย่างหนึ่ง ให้มาขุดหรือเป็นสัตว์ป่าผมเองไม่แน่ใจนะ ให้ทุกคนดูนะว่ามันคืออะไรนะครับผม ก็นะครับผม ตอนนี้บรรยากาศช่วงเช้านะครับผม ประมาณ8 โมง 9 โมงกว่าประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรา จะเดินทางเข้าไปต่อตอนเนี้ย ผมก็ได้พบเห็นทางนะครับผม โอ้โหดูดิ ธรรมชาติ ดีมากทุกคน เดี๋ยวผมมันจะถ่ายให้ดูนะ ยังไงฝากพี่เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกัน ก็จะเดินเข้าไปหา ท่านไม่รู้จะเจอท่านหรือเปล่า หรือผมมาเช้าเกินไป แต่ก็มาไม่เช้านะ ก็มาสายๆประมาณนี้นะ ไม่รู้จะเจอท่านหรือเปล่านะครับผม ก็นะครับผม ไป เดี๋ยวผมเดิน ไปเรื่อยๆกันนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะเจอท่านหรือเปล่านะ ผมมันเจอเห็ดเมานะ เห็ดเมานะผมกินไม่ได้นะ ในป่าที่แห่งนี้ทุกคน ก็มีรกบ้างอันนี้บ้าง แต่ก็ยังพอเดินไปได้นะ แต่มีหลายทางนะ เมื่อวานผมได้มาทางนี้ปะวะ จำไม่ได้ ไม่รู้ว่าผมได้มาทางนี้หรือเปล่า แต่ช่างเถอะ เดี๋ยวผมจะเดินไปต่อ โหทุกคนเห็ดเต็มเลย โหกลิ่นแรงมากทุกคนเห็ดเมา ไป เดี๋ยวเราเดินไปต่อไม่รู้ว่า จะเจอท่านหรือเปล่า ดูต้นไม้ดิ ไปเดี๋ยว เดินไปข้างหน้านู่นนะครับผม ไป ตอนนี้ผมเห็นข้างหน้าเนี่ยทุกคน คืออะไรไม่รู้นะ ทำไมไม้มันถูกตัดเหรอ เหมือนไม้ถูกตัดเลยนะ ดูดิ มันจะนานแล้วอ่ะ ไปเดี๋ยวเราจะลองเดินดู เรื่อยๆนะก็เดินตามทางไปเรื่อยๆนะครับผมว่า จะเจอท่านหรือเปล่า ทำไมมันมีเนินแบบนี้เยอะมากทุกคน โหเดินไปข้างหน้าทางก็รกมากนะครับผม แต่ผมเริ่มแบบ จำทางไม่ได้ที่ไหน ที่ท่านพาผมมานะคือผมจำไม่ได้นะ คือตอนนี้ไม่รู้ว่าผมอยู่ไหน ตอนนี้ก็ยังมีทางอยู่นะที่พอไปได้ มานะครับผมพี่ โอ้ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ไปเรื่อยๆ อุ้ยน้ำ อุ้ย มันก็น้ำเกี่ยวนะไป ไม่เป็นไรทุกคน ตอนนี้ผมเริ่ม สับสนกับทางละ ตอนนี้ทางแบบ แต่ผมมาก็น่าจะถูกนะเพราะว่า ผมมาอีกครั้งหนึ่ง แต่คือมัน ป่ามันเปลี่ยนไปแบบเส้นทางมันก็เปลี่ยนแล้วผมก็จำ ทางไม่ได้ ตอนนี้ผมงงกับทางมาก ต่อไปทางนี้ ทางมันทางไหนไม่รู้ผมจำไม่ค่อยได้ทุกคน โอ้ยทุกคนเลย ทำไมป่าตรงนี้มันแปลกๆแปลกๆอะ ดูทุกคนแปลกๆจริงนะ มันเป็นเหมือน ไม่ใช่ทางอะทุกคนดูดิ เห็นไหม มันเป็นรอยเส้นนะรอยแบบเนี้ย รอยมันเล็กอะเหมือนเป็นทางของทางงูอะ งูเลยอะ ดูดิทุกคน ทำไมทางเป็นแบบนี้อะ ผมงง ทางหายแล้วนะครับผม เฮ้ย ทุกคนดูดิ ทุกคนดูดิ โอ้ ไม่เคยเห็นมาก่อนนะ ผมไม่เคยเห็นมาก่อนนะ นะพี่ๆตรงนี้นะ มันคืออะไรกันแน่ ทุกคนดูต้นไผ่ออกดอกดิ ดูต้นไผ่ออกดอกดิทุกคน ต้นไม้ก็ เป็นสีแบบนี้นะบางต้นนะ ไม่รู้ว่าเป็นแน่ ไปเดินทางไปต่อ ตอนนี้ผม ออกมาจากทางแล้วทุกคน แสดงว่าผมมาผิดเหรอ ผมก็มาถูกแล้วนะ นี่ทุกคนนี่คือทางนะ แต่เมื่อกี้คือ อะไรไม่รู้อะ เราเดินไปต่อ ไปนะครับผมทุกคนตอนนี้ เดินมาไกลมากๆแล้วทุกคน คือ ผมไม่เห็นวี่แววอะไรเลยนะครับผมเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะครับผมพี่ บรรยากาศท้องฟ้าก็ เฮ้ย ลอยเลยวะ เฮ้ยคนดูดิลอยอะไรวะ เฮ้ย ลอยแล้วดู ลอยแล้ว อุ้ย ใครวะเฮ้ยท่านเหรอ เฮ้ยท่านท่านครับท่าน นี่คุณท่านเป็นเหรอ ท่านครับท่าน ไม่มีไม้เท้า คือไม้ท่านครับ ท่านครับท่านท่านครับ ท่านครับ ท่านครับ ท่านครับท่าน เฮ้ยคนแบบนี้ไม่ดีละ เดี๋ยวผมต้องแบกกลับแล้วมั้งไป โทษตอนนี้นะ คือผมต้อง ไป ใกล้ถึงแล้ว ตอนนี้ใกล้ถึงแล้ว ไม้เท้าท่านก็หนักมากแล้วผมพี่ ตอนนี้ผมไม่ไหวจริงๆนะผมพี่พอแบกมาไกลมากๆอันนี้ใกล้ถึงแล้ว แต่เล็กหน่อย ไม่เป็นไรเดี๋ยวพักนี้ก่อนไม่รู้ว่าท่านจะฟื้นยังไง ว่าท่านจะฟื้นมานะครับผมพี่เพราะว่า ผมแบกมาไกลทุกคนดูดิ อีกอย่างหนึ่งยุงก็เยอะมากนะผม อย่างน้อยก็อยู่ข้างนอกก็ทุกคนยังดีกว่านะ ก็เดี๋ยวรอท่านฟื้นก่อน นะครับผม เดี๋ยวรอท่านฟื้นก่อนนะครับผม ค่อยว่ากันนะ โอ้ ทุกคนก็ไม่คิดนะว่า ท่านโดนอะไรนะ ผมเห็นรอยเนี่ยทุกคนคิดว่ารอยอะไรกันนะ ทุกคนคิดว่ารอยอะไรครับผม ตอนแรกผมยังไม่เห็นท่านนะแต่ผมเห็นรอย อะไรไม่รู้อะทุกคน เป็นเส้นแหละ แล้วก็อยู่ดีก็ไม่เห็นท่านนอนอยู่ตรงใต้ต้นไม้ นะครับไปทุกคนเดี๋ยวรอท่านฟื้นก่อนนะครับ ทุกคนตอนนี้ท่านฟื้นแล้วนะ ตอนนี้ท่านบอกว่าท่านจะพาผม ไปตรงข้างหน้าเนี่ย แต่ท่านจะเล่าให้ฟังนะครับผม ว่าเกิดอะไรขึ้นกับท่าน
ตอนนี้ข้าเจ็บมากเลย
โหทุกคนตอนนี้ท่านแทบจะพูดไม่ได้เลยนะคือบอกท่านบอกท่านเจ็บมากๆเลย แล้วนี่คือไม้เท้าของท่านใช่ไหมท่าน
ใช่
โหทุกคนดูดิ ไม้เท้าแบบนี้ทุกคนดู แปลกๆมากดู ทุกคนคิดว่าเป็น รอยแบบไหน เหมือนนั้นคือตาเลยนะทุกคนดู ลอกขึ้นมาแบบนี้ ไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ทุกคน ตอนนี้ท่านบอกบาดเจ็บมากๆนะ แล้วท่านโดนอะไรมาครับท่าน
โดนเจ้าครุฑเล่นงาน
เจ้าคุดไหนวะ เจ้าคุดอ๋อพญาครุฑใช่ไหมท่าน
ใช่
อ๋อเจ้าครุฑ พญาครุฑนี่เองทุกคน พญาครุฑเล่นงาน แล้วทำไมถึง พญาครุฑเล่นงานนะครับท่าน
ก็ข้าเป็นศัตรูกับมัน
อ๋อ เฮ้ยทุกคน แปลกๆละ โอเคครับท่าน ตอนนี้ท่าน ไม่เจ็บมากใช่ไหมท่านและท่านจะกลับเมืองท่านไหวไหมท่าน
ไหวสิ
โอเคครับท่าน
แต่ว่าข้าไปก่อนนะ
เฮ้ย ทุกคน ท่านไปไหนวะ สงสัยท่านน่าจะไปแล้วมั้ง ใช่ทุกคนตอนนี้ท่านน่าจะไปแล้ว ท่านน่าจะบาดเจ็บหนักจนพูดไม่ออกเลยนะ ตอนนี้ไม่รู้ว่าท่านจะ รักษาได้เปล่านะ แต่ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวผม ก็จะกลับแล้วเพราะว่า ผมเองก็เดินมาไกลมากเลยตอนนี้ผมก็เป็นห่วงท่านนะกลัวว่าท่านจะบาดเจ็บหนัก ก็ทุกคนคิดว่าท่านเป็น ใครกันครับผมว่าอาจจะเป็นแบบ ทำไมถึงมีศัตรูกับพญาครุฑอะทุกคนคิดดูดิ แล้วเขาเรียกว่าเจ้าครุฑเขาเป็นศัตรูกันนะ น่าจะ ต้องมีอะไรสักอย่างแน่เลยทุกคนเดี๋ยวงี้เดี๋ยวผมขออนุญาต ปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ